อุงแงอุงแงอุงแง
โอ้แย่แล้วนะเธอรีบไปดูเร็วเข้า
โอ้เสียงอะไรอ่ะ
นั่นน่ะสิเสียงอะไรนะครับ
อุงแงอุงแงอุงแง
โอแงโอแงโอแง
เสียงเบบีนี่นา
จริงด้วยเสียงเบบีอะพี่ฝน
โหน่ารักจังเลยเบบีสีเขียวกับเบบีสีแดง
โอ้ใช่แล้วล่ะจ๊ะพอดีว่าช่วงเนี้ยเราจะต้องออกไปส่งของขวัญกันนะ
โหนี่คือหลานของคุณตาคุณยายงั้นเหรอคะ
ถูกต้องแล้วคุณพ่อคุณแม่เขาไปส่งของขวัญให้อยู่ตอนนี้นะ
โอ้ส่งของขวัญส่งที่ไหนงั้นเหรอคะ
ของขวัญที่หนูหากันมาครั้งที่แล้วไงล่ะจ๊ะ
โอ้แล้วไปส่งใครงั้นเหรอ
ไปส่งให้กับเด็กดีทั่วโลกเลยอะจ๊ะ
โอ้น่าสงสัยจังเลยแล้วเบบีเขาร้องไห้ทำไมงั้นเหรอคะ
โอ้พวกเราอายุมากแล้วเวลาจะดูก็ไม่ค่อยทันเด็กๆหรอกนะ
โอ้พี่เอกคุณตาคุณยายดูท่าทางน่าจะเหนื่อยนะเนี่ย
อืมไม่น่าจะเหนื่อยแล้วเขาคงเหนื่อยมากเลยล่ะพี่ฝน
อุงแงอุงแงอุงแง
ทำยังไงกันดีล่ะร้องตลอดเวลาแบบนี้
อ๋อไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเหนื่อยแล้วล่ะค่ะเพราะว่าพวกเราช่วยเองก็แล้วกันค่ะ
อ๋อพวกเธอจะดูแลให้เหรอจ๊ะ
ใช่แล้วก่อนที่พวกเราจะไปดูแลเบบีเราจะต้องเตรียมของก่อนนะ
ฉันว่าเราต้องเตรียมของทั่วๆไปแล้วก็ของเด็กอ่อนไปด้วยนะพี่ฝนนะ
พี่ฝนครับจอร์จคิดว่าเราจะต้องเตรียมเสื้อผ้าแล้วก็ของเล่นไปด้วยนะครับ
ท่าทางจะต้องดูแลเด็กๆเนี่ยอีกนานเลยนะ
งั้นเราเก็บเสื้อผ้าไปเยอะๆแล้วก็หาข้าวของที่เป็นของใช้เบบีไปด้วยก็แล้วกันนะ
ว่าแต่ว่าแถวนั้นมีบ้านให้เราเข้าไปอาศัยอยู่หรือเปล่านะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ถ้าไม่มีบ้านนี่ลำบากน่าดูพี่ฝนคิดว่าอ๋อนึกออกแล้ว
อะไรเหรอพี่ฝน
แถวนั้นมีแคมป์กลางป่านี่นา
ก็แคมป์ที่คุณตาคุณยายเขาอยู่ตรงนั้นน่ะเหรอ
ไม่ใช่มีแคมป์กลางป่าที่เป็นบ้านเลย
อ๋อบ้านเลยใช่เปล่า
ใช่ใช่ใช่งั้นเอาอย่างนี้เดี๋ยวพวกเราเก็บข้าวของตรงนี้เรียบร้อยแล้วเราไปจัดบ้านให้คุณตาคุณยายกันดีกว่านะ
เป็นความคิดที่ดีมากเลยนะเนี่ย
นี่เจอคุณกบแล้ว
บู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 
มีของเล่นเยอะแยะมากมายบอช่วยฉันเก็บหน่อยเร็วเข้า
โบบอกว่าเตรียมของเล่นเด็กไปเยอะๆด้วยนะ
ได้เลยปุ๊กปิ๊กบอจอดนี่ตรงนี้มีความลับอ๋อฉันคิดออกแล้วมีเบบีคนหนึ่งที่เป็นผู้หญิงเพราะฉะนั้นเราจะต้องหาอุปกรณ์ของเล่นที่เป็นของผู้หญิงไปด้วยนะ
เบบีที่เป็นผู้หญิง
ถูกต้อง
มีด้วยเหรอพี่ฝน
มีเมื่อกี้เขาบอกว่าอุ้งแงอุ้งแงอุ้งแงน่ะ
อ๋อเบบีคนที่ผมสีแดงนั่นเอง
ใช่แล้วใช่แล้วนี่นี่นี่มีลูกโป่งด้วย
ฉันว่ามันคุ้นๆชอบกลนะเบบีผมแดงกับเบบีตัวเขียวเนี่ย
เบบีผมสีเขียวต่างหากล่ะปุ๊กปิ๊ก
นั่นแหละฉันสงสัยชอบกลเลยมันคุ้นๆยังไงก็ไม่รู้
สงสัยทำไมกันเล่า
ไม่เห็นน่าสงสัยเลยปุ๊กปิ๊กใครก็มีผมสีแดงหรือสีเขียวได้นี่นะ
อ๋อใช่แล้วใช่แล้วนี่นี่เก็บข้าวของไปให้เยอะๆเลยนะเพราะว่าไม่รู้ว่าเราจะต้องใช้อะไรบ้าง
บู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 
นี่ตุ๊กตาคุณเป็ดที่มีหูกระต่าย
พี่เอกคิดว่าเราจะต้องไปโซนผ้าอ้อมด้วยหรือเปล่าเนี่ย
ฮะก็น่าจะต้องไปด้วยนะ
อืมตรงนี้พอยังพี่ฝน
ก็น่าจะพอแล้วล่ะเออเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนยังยังไม่พอขอตรงนี้ไปด้วยก็แล้วกัน
ฮะหยิบอะไรไปอ่ะ
นี่ไงของเล่นของเบบีผู้ชาย
เออจริงด้วยเนาะต้องมีแยกกันทั้งตุ๊กตาแล้วก็พวกรถเด็กเล่นเนี่ยนะ
ถูกต้องมีเฮลิคอปเตอร์มีจรวดมีเครื่องบินด้วยนะ
แต่ว่าต้องเอาไปอย่างละสองอันรู้เปล่า
เอเลียน
เอเลี่ยนเนี่ยนะ
ฮะเมื่อกี้นายหยิบอะไรมานะปุ๊กปิ๊ก
เอเลี่ยนไง
อ๋อเอเลี่ยนงั้นเหรอ
เอเลี่ยนปลาหมึกอ่ะ
<laughs> น่ารักจังเลย
ไปเราไปตรงอื่นกันต่อดีกว่านะ
เราจะต้องไปหาขวดนมแล้วก็ผ้าอ้อมแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆเพิ่มเติมเยอะแยะมากมายล่ะ
ที่นี่ไงมีอุปกรณ์ที่เป็นพวกผ้าอ้อมแล้วก็ขวดนมอ่ะ
อ๋อนี่ไงผ้ากันเปื้อนของเบบี
ใช่ต้องเตรียมไปด้วยเวลาที่ป้อนข้าวป้อนน้ำอะนะพี่ฝนนะ
แล้วก็มีเสื้อผ้าด้วยนะ
เอ๋อันนี้มันหมวกไม่ใช่เหรอ
ใช่มีหมวกแล้วก็เสื้อผ้าไง
เอออันนี้ไม่ใช่เสื้อผ้าที่เป็นผ้าอ้อมไม่ใช่เหรอพี่ฝน
ใช่แล้วเป็นผ้าอ้อมที่เป็นผ้าห่อตัวแล้วก็ต้องมีเสื้อผ้ามีเสื้อด้วย
นี่หาหยิบมาตอนนี้มีอะไรให้เราเอาไปใช้ได้อีกหรือเปล่านะ
นี่ไงมีแว่นตา
แว่นตาเอาไปใส่ด้วยเหรอ
อะก็จะได้ออกมาน่ารักน่ารักงานเล่นแต่งตัวนะ
อ๋อนี่ไงสีเขียวกับสีแดง
แล้วก็นี่ไงพี่ฝนเจอขวดนมแล้ว
ขวดนมในที่สุดเราก็หาขวดนมเจอสักทีอยู่นี่นี่เอง
เดี๋ยวก่อนนะในนี้มีหม้อต้มด้วย
หม้อต้มคืออะไรอ่ะพี่ฝน
หม้อต้มที่เอาไว้อุ่นนมหรือเปล่า
อ๋อที่เวลาเราชงเสร็จแล้วเราก็อุ่นไว้ตลอดเวลาเวลาเข้ามากินเขาจะได้อร่อยใช่เปล่า
อืมน่าจะแบบนั้นแหละมั้งแล้วก็ต้องมีอันนี้ด้วยเขาเรียกว่าไหมพรมถักเสื้อผ้า
เอาไปทำอะไรเนี่ยไหมพรมเนี่ย
ก็ไปถักเสื้อผ้าแถมด้วยหนังสือนิทานเล่าให้ฟังตอนใกล้จะเข้านอน
ก็ดีเหมือนกันนะเพราะว่าถ้าเราไปนั่งเฉยๆน้องเขาอาจจะไม่หลับก็ได้
ถูกต้องเลยแล้วที่สำคัญนะเดี๋ยวพวกเราจะต้องร้องเพลงให้เขาฟังด้วย
ใครเป็นคนร้องอ่ะ
พี่ฝนเอง
แน่ใจเหรอ
<laughs> มาเถอะนะ
บูบูบูบ
อาโบขึ้นกล่องมาเลยเร็วเข้า
ู โอ้พวกเธอไปไหนกันมาพักใหญ่เลยนะจ๊ะ
คือว่าพวกเราไปหาข้าวของที่เกี่ยวกับเบบีมาช่วยกันเลี้ยงให้คุณตาคุณยายนะคะ
โอ้ลำบากด้วยเนาะ
ขอบใจมากเลยนะจ๊ะเธอสองคนสามคนสี่คนนี่เป็นคนดีมากเลยจ้า
ไม่เป็นไรหรอกครับห้องเนี้ยเหรอพี่ฝน
ใช่แล้วบ้านหลังนี้ ดูท่าทางเราน่าจะใช้ได้นะ
อ๋อบ้านหลังนี้เคยเป็นที่รวมพลเก่าตอนตั้งแคมป์ช่วงนั้นน่ะ
ใช่แล้วใช่แล้วนี่ไงพี่ฝนมีเตียงของเบบีมาด้วย
แล้วช่วงเนี้ยเขาไม่ได้ใช้เพราะว่าไม่ใช่หน้าร้อนน่ะ
ใช่เป็นหน้าหนาวเขาก็ไม่มาเข้าค่ายพักแรมกันแล้ว
งั้นเราก็ขอยืมตรงนี้สักวันสองวันแล้วกันนะ
ใช่เลยนี่เลยเราจะต้องมีอุปกรณ์ข้าวของแล้วก็อาหารเดี๋ยวพี่เอกแขวนกระเป๋าไว้ข้างหลังก่อนได้หรือเปล่า
ก็ได้นี่หยิบของออกมาวางกองไว้ก่อนดีกว่า
ปุ๊กปิ๊ก นายช่วยฉันแกะของขวัญแล้วก็เออไม่ใช่ของขวัญสิเขาเรียกว่าอะไรนะของเล่น
อืมก็หยิบออกมาเลยเนี่ยเอามาเลยเอเลี่ยนเอามาให้ฉันเล่นก่อน
เอเลี่ยน
ทำไมเอเลี่ยนมีเสียงอ่ะ
อ๋อนี่ไงพอเราจับตุ๊กตาเอเลี่ยนแล้วปุ๊บเขามีเสียงได้ไขลาน
ไขลานเนี่ยนะ
<laughs> น่ารักจังล่ะ
พี่ฝนเดี๋ยวพี่เอกแยกขวดนมมาทางนี้ก่อนของเล่นไปทางนู้นนะ
โอ้ทำไมพวกเราหาของเล่นมาได้กันเยอะแยะชะมัดเหรอ
เยอะเกินไปหรือเปล่าเนี่ย
อ๋อมีคุณตาบองเพชรด้วย
อ่ะแล้วนี่หมวกใครหยิบมา
อ่ะพี่ฝนเอง
หมวกสีแดงเนี่ยนะ
ใช่เอามาให้น้องเบบีที่มีผมสีแดงอ่ะ
อ้าวแล้วหมวกสีเขียวมีหรือเปล่า
อืมน่าจะอยู่ในนี้แหละมั้ง
อ่างั้นเดี๋ยวหยิบออกมาก่อนไม่มีที่จะวางของแล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยๆหาที่วางนี่ตะบองเพชรร้องเพลงได้
บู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 
บ้อนายเป็นไรงั้นเหรอ
เจ้าโบตกใจเมื่อกี้วางลงไปใส่เขาพอดี
<laughs> บ้อตกใจทำไมคุณตะบองเพชรเขาน่ารักออกนะ
เอ่อของนี่เราเอามาวางตรงนี้ได้เลยใช่เปล่า
ใช่แล้วใช่แล้วมีเสื้อผ้าแล้วก็มีของเล่นมีแว่นตาด้วย
ของเต็มแล้วอ่ะพี่ฝนทำไงดี
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเก็บใส่กล่องแล้วก็จัดเรียงให้เรียบร้อย
โอเคอันนี้จะเป็นที่อุ่นนมก็วางไว้กับขวดนมนี่เลยนะ
ถูกต้องเพราะว่าอาหารจะต้องอยู่ด้วยกันของเล่นก็จะต้องอยู่ด้วยกันจัดให้เป็นระเบียบเรียบร้อย
บูบูบู
พวกปิ๊กบอกว่าไงงั้นเหรอ
เจ้าโบบอกว่าแล้วซองข้างบนต้องแกะออกมาหรือเปล่า
ยังไม่ต้องแกะก็ได้นะเพราะว่าพี่ฝนนะนะมีลูกโป่งที่เป็นรูปเป็ดแล้วก็รูปขวดนมแล้วก็รูปรถเข็นแล้ว
บูบูบู
โบว่าไงอ่ะ
พาเด็กๆมานอนกันดีกว่าไหมอ่ะ
พี่ฝนครับโบบอกว่าหิวด้วยครับ
บูบูบู
เดี๋ยวก่อนนะโบเดี๋ยวพาเบบีมานอนเล่านิทานให้ฟังให้เขาหลับก่อนก็แล้วกันนะ
จัดห้องเรียบร้อยแล้วนะครับเชิญพาเด็กๆเข้าไปนอนพักผ่อนได้เลยนะครับ
โอ้ขอบใจมากเลยนะจ๊ะดีใจมากเลยนะเนี่ยดูสิ
ใช่แล้วดีใจจังเลยนะจ๊ะยายจ๋า
เข้ามาได้แล้วจ้ะตา
โอ้โหโหตรงนี้ที่เคยรกๆเละเทะตอนนี้กลายเป็นที่วางของแล้วก็มีเปลให้หลานเรานั่งนอนด้วยเนาะ
โอ้โห ชอบจังเลยค่ะชอบจังเลย
เขาหลับเร็วมากเลยนะคนผมแดงเนี่ย
ดูท่าทางก็จะเหนื่อยนะ
โอ้ดีจังเลยเนาะหลานๆมีที่อยู่แล้วนะ
อ่ะงั้นเอาอย่างนี้ดีกว่านะคะคุณตาคุณยายเดี๋ยวพวกเราจะทำหน้าที่ดูแลเบบีให้ก็แล้วกันนะคะ
ขอบคุณนะจ๊ะ